พี่ๆน้องๆที่รักแห่งเราทั้งหลาย เพราะโลกเป็นจุดศูนย์กลางของเอกภพ ถ้าโลกไม่สมดุลเมื่อไหร่ เอกภพทั้งระบบก็จะเกิดการเสียสมดุลตามไปด้วยนะเมื่อนั้น อาการที่บ่งชี้ว่าโลกกำลังเกิดอาการไม่สมดุลแล้ว สังเกตได้จากกลางวันกลางคืนจะสั้นยาวไม่เท่ากัน แม้จะอยู่ในช่วงฤดูกาลเดียวกันก็ตาม สังเกตได้จากโลกจะมีภูมิอากาศวิปริตแปรปรวน จนเกิดภัยธรรมชาติรุนแรงขึ้นที่นั่นที่นี่อยู่บ่อยๆ ทั้งลมพายุ ทั้งฝนฟ้า ทั้งทะเล ทั้งแผ่นดินโลก จะเกิดการสั่นสะเทือนทางด้านลบขึ้นทีบ่อยๆเสมอ ซึ่งพวกท่านทั้งนักวิชาการและนักวิชาเกิน จะมองว่าภัยต่างๆที่เกิดขึ้นกับมนุษย์บนโลกนั้น มันเป็นภัยธรรมชาติโดยตัดจบเอาไว้เพียงแค่นั้น ไม่มีใครติโทษตัวเองว่าภัยธรรมชาติร้ายแรงทั้งหลาย แท้แล้วผู้เป็นตัวตนเหตุต้นเหตุก็คือมนุษย์ด้วยกันนั่นเอง ส่วนใหญ่พวกที่พอมองออกจะบอกได้ แค่ว่ามันเกิดจากการตัดโค่นต้นไม้ทำลายป่าน้อยใหญ่ มันเกิดจากการระเบิดทำลายภูเขาที่มีอยู่แต่เดิม มันเกิดจากการถมทะเลถมแม่น้ำเปลี่ยนสิ่งแวดล้อม ซึ่งเป็นการทำลายระบบนิเวศแวดล้อม ให้เกิดการเสียสมดุลไปจากธรรมชาติที่เป็นอยู่ ภัยธรรมชาติอันเกิดจากเสียสมดุลของโลกนั้น มันเกิดจากสิ่งที่เรานำมากล่าวไว้ข้างต้นนั้นทั้งสิ้น ซึ่งมันเป็นเหตุผลในทางกายภาพเท่าที่ตามองเห็น แต่แท้จริงแล้วยังมีสาเหตุที่ลึกลงไปยิ่งกว่านั้นอีก สาเหตุที่แท้จริงก็คือ พวกท่านที่เป็นมนุษย์โลกไม่ใส่ใจในสัจธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ ที่ทรงตรัสรู้เอาไว้ว่าจิตวิญญาณมนุษย์มาเกิดกันนั้น เพื่อช่วยกันใช้เมตตาธรรมค้ำจุนสมดุลโลก ด้วยการสั่นสะเทือนจิตหยาบหรือจิตสามนึก ซึ่งพระองค์ทรงตรัสว่าเพื่อใช้ขันธ์ห้าหมุนธรรมจักร ด้วยเมตตากรุณามุทิตาและอุเบกขาที่เป็นรักเพื่อให้แต่พวกท่านถูกหลอกใช้เสพติดกิเลสจนเคยตัว ชีวิตประจำวันจึงใช้แต่กิเลสหมุนกรรมจักรเท่านั้น เช่น ถูกหลอกให้ทำบุญก็ให้ทำด้วยกิเลส จึงทำโดยมุ่งหวังสิ่งตอบแทนสิ่งแลกเปลี่ยน จึงทำบุญแต่ทำอย่างมีเงื่อนไขเสมอ ซึ่งไม่สามารถทำบุญด้วยจิตใจที่ใสบริสุทธิ์ได้ ยังผลให้ผลกรรมในมิติทางพลังงานด้านของแก่นแท้ ที่จิตหยาบใช้ขันธ์ห้าผลิตพลังงานไม่บริสุทธิ์ออกมา คำว่าพลังงานไม่บริสุทธิ์ คือพลังงานนั้นไม่สะอาด เป็นพลังงานในแบบที่โลกนำไปใช้ประโยชน์ไม่ได้ เพราะเป็นพลังงานที่มีคุณสมบัติของกรรมกำกับอยู่ เมื่อเหวี่ยงมันออกจากภายนอกร่างกาย มันก็จะกลายเป็นขยะพลังงาน รกบรรยากาศโลก โดยจะล่องลอยรอจนกว่าเจ้าของมันจะมาชำระทิ้ง ด้วยการเสวยบุญนั้นถ้าเป็นพลังงานที่เป็นกรรมดีที่เกิดจากทำบุญสุนทานแล้วหวังสิ่งตอบแทนด้วยการเสวยบาปนั้นถ้าเป็นพลังงานที่เป็นกรรมชั่วที่เกิดจากการหมุนกรรมจักรด้วยกิเลสตัณหาไว้ มนุษย์ส่วนใหญ่จำนวนกว่าค่อนโลกตกหลุมคนนำทางตาบอดที่เป็นกรรมกรของมาร ให้ทำความดีหรือทำบุญกันด้วยกิเลสตลอดมาจึงนับวันก็ยิ่งหมุนกรรมจักรกันมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ จะพบว่าภัยธรรมชาติอันเกิดจากโลกเสียสมดุลนั้นมันจะทวีความรุนแรงมากขึ้นทุกวันอย่างชัดเจนจนขณะนี้แทบจะทำสงครามกับภัยธรรมชาติกันแล้วพวกท่านสังเกตให้ดีจะพบเจอข่าวสารบ่อยๆว่าพระสุริยเทพจะสร้างจุดดำบนดวงอาทิตย์บ่อยๆจุดดำที่ว่านี้เกิดจากการระเบิดบนพื้นผิวดวงอาทิตย์ทำให้ก๊าซเหลวของดวงอาทิตย์เกิดเป็นคลื่นหมุนวนมองจากระยะไกลจะเห็นเป็นจุดดำเพราะอยู่ลึกลงไปตามปกติแล้วรอบๆพื้นผิวดวงอาทิตย์นั้นจะมีจุดดำอยู่หกจุดเปรียบให้เห็นภาพก็จะเป็นเหมือนพายุหมุนหกลูก ที่ทั้งหกลูกมันจะหมุนอยู่อย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆพายุทั้งหกลูกนี้จะเคลื่อนที่วนไปรอบดวงอาทิตย์ช้าๆในลักษณะการเคลื่อนที่อย่างสัมพันธ์กันโดยตลอดโดยจะมีระยะห่างของพายุทั้งหกลูก คงที่ตลอดเวลาทั้งนี้จุดดำที่มนุษย์เห็นซึ่งเกิดจากการระเบิดทั้งหกจุดเพื่อใช้แรงระเบิดส่งคลื่นพายุสุริยะออกมาโดยรอบซึ่งหนึ่งในเป้าหมายของการแผ่พายุสุริยะออกมาก็คือโลกเสรีและทุกสรรพสิ่งที่อยู่ในระบบโลกนี้นั่นเอง ในช่วงก่อนวันที่โลกจะมืดค่ำพร้อมกันทั่วทุกทิศซึ่งเป็นคาบสุดท้ายของการชำระโลกห้าสิบหกวันนั้นดวงอาทิตย์จะมีจุดดำเพิ่มขึ้นมาอีกห้าจุดพร้อมกันไม่ใช่เกิด เพิ่มขึ้นทีละจุดสองจุดเหมือนอดีตที่ผ่านมาเช่นถ้าเกิดเพิ่มขึ้นมาหนึ่งจุด รวมกับเดิมหกก็จะเป็นเจ็ด ถ้าเกิดเพิ่มขึ้นห้าจุดรวมกับเดิมที่มีอยู่หกก็จะเป็นสิบเอ็ด พวกท่านที่เป็นชาวโลกจะรับรู้ได้ด้วยตนเองเลยว่ายิ่งจุดดำเพิ่มจำนวนมากกว่าหกจนใกล้สิบเอ็ดเมื่อไรภัยธรรมชาติรุนแรงมันจะกลายเป็นภัยพิบัติแทน โดยอุณหภูมิโลกจะสูงขึ้นเรื่อยๆอากาศในแต่ละวันจะเริ่มร้อนมากยิ่งขึ้นเวลาหกเวลาเก้าโมงเช้าอากาศจะร้อนเท่ากับสิบโมงเช้าเวลาสิบเอ็ดโมงตรงอากาศจะร้อนเท่ากับเที่ยงวันน้ำแข็งขั้วโลกจะละลายเร็วยิ่งกว่าเดิมอีกพายุหมุนทั้งไต้ฝุ่นเทอร์นาโดจะเกิดถี่และบ่อยขึ้นความเสียหายทั้งชีวิตและทรัพย์สินจะเพิ่มมากขึ้นคนชั่วที่มีจิตสำนึกตกต่ำจะสำแดงความชั่วมากขึ้นเพราะสนามแม่เหล็กโลกวิปริตผิดปกติรุนแรงขึ้น จะยังผลให้ความเป็นอยู่ของมนุษย์อยู่อย่างมากอยู่ยากมากขึ้น คนที่มีความสมดุลในสองมิติเท่านั้นถึงจะอยู่ได้ ประชากรโลกจะลดจำนวนลงด้วยวิธีการคัดไว้ในลักษณะคัดปลาออกจากน้ำ เพื่อเอาขึ้นเรือ แผ่นดินโลกส่วนหนึ่งจะลบหายไปจากแผนที่โลก เกาะทั้งเล็กทั้งใหญ่ จำนวนมากที่เป็นขยะรกโลกอยู่ จะถูกชำระทิ้งจนหายไปจากทะเลและมหาสมุทร เพื่อสร้างสมดุลให้แก่ระบบโลกเสรีนี้ใหม่อีกครั้ง ปฏิบัติการชำระโลกในครั้งนี้ มันจะมีความรุนแรงมากกว่าทุกครั้งในอดีตที่เคยเกิดขึ้นแล้ว ทวีปแอตแลนติสต้องสูญหายไป เพราะแผ่นดินทวีปใหญ่นี้ถูกทำให้พลิกคว่ำจนจมลงไปอยู่ใต้ทะเลลึกแทน ในการชำระโลกครั้งใหม่ที่กำลังจะเกิดต่อไปนี้นั้น พระบิดาจะทรงพลิกหงายมันกลับคืนมาขึ้นมาอีกครั้ง เพื่อเป็นหลักฐานว่าที่เรากล่าวมานี้เป็นความจริง พวกท่านเตรียมตนเองและจิตวิญญาณเพื่อการผจญภัยแล้วหรือยัง กราบพระบาทพระบิดาที่ทรงเมตตาเอเมนสาธุ พระบุตรเอก สิบทับศูนย์หกทับสองห้าหกเจ็ด